3 4 5 6 6เกือบ2,000แล้วเนี่ย เอาเงินพ่อไปใส่เมื่อไหร่
ตังพ่อเดเอามา
โอ้ยเนาะ
เก็บ เอาได้แบ่งเศร้าเนาะตังเนาะ เก็บไว้ให้พ่อหน่อย
เอา
เอาคือเอาไปหลายใบเด้อสัน
หลายลูก โอ้เก็บทีละอันพอแล้วพอแล้วมามามา
จะเก็บให้พ่อเหรอลูกเก่งจังเลยลูก
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งหรือเบิ้งเลย จ้าหมดหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบอกดูนี่ โอ้ยเอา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 ด้วยเอาผม ไม่เสียแรงจริงเลยเห็นไหมนี่
จ้าเอ๋มันฉวย เก็บให้พ่อเถอะเนาะ
จิกอย่างนี้ไว้ตลอดทุกวันเลย เห็นไหมการเก็บเล็กผสมน้อยเนี่ยมันได้เงินแบบนี้แหละเอาพอแล้วมันหมดแล้วลูก พอเถอะไม่พอเถอะ